ก่อนอื่นคงต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีมิตรรักแฟนเกมกันอีกหนึ่งครั้งนะครับผม <laughs> และไม่ต้องแปลกใจ ครั้งนี้นั้นผมไม่ได้อยู่ในเกม 7 7 7 Night 2 ก็เพราะว่าผมนั้นช้ำใจจากการเปิดสุ่มกาชา rate ของน้องโคเซ่โคเซตโคซ่าโคขุนโคนยางคำแดงอะไรก็แล้วแต่ครับผม ซึ่งผมนั้นช้ำใจกับตู้ rate ตู้นั้นมาก เปิดไปจนล้างตู้ แต่ตัวละครที่ได้มากลับไม่ใช่ตัวละครหน้าตู้ที่เห็นเป็นน้องโคเซตแดง มันเป็นราเชล <laughs> ช้ำใจเหลือเกิน เฮ้ยผมขอพักเกี่ยวกับเรื่องของเกม 7 7 Night 2 ไว้สักครู่กันแล้วกัน และครั้งนี้นั้นผมก็จะมาพูดถึงเรื่องอื่นที่ไม่ใช่เกมกันบ้างกันแล้วกัน แต่ก็ไม่ต้องงงไป เพราะผมไม่ได้พูดถึงเกม Genshin Impact หรอก ผมเห็นภาพมันสวยดีและตัวละครก็น่ารัก ผมเลยเอามาเป็นฉากพื้นหลังก็แค่เท่านั้นเอง <laughs> สำหรับเรื่องที่ผมจะพูดถึงในครั้งนี้นั้นก็คือเรื่องของซีรีส์เรื่องหนึ่งครับผม ซีรีส์เรื่องหนึ่งที่ผมเพิ่งได้ไปดูมาผ่านทาง Netflix <laughs> ซึ่งซีรีส์เรื่องนั้นก็เป็นซีรีส์ที่สร้างมาจากเกมของค่ายเพลงชื่อดังค่ายเพลงหนึ่ง ซึ่งมีนามว่า Riot <laughs> แต่ก่อนนี้ค่ายนี้เป็นค่ายเกมนะครับผม แต่หลังจากที่ทำวงเกิร์ลกรุ๊ปวงหนึ่งดังขึ้นมา เขาก็ได้เปลี่ยนจากค่ายเกมเป็นค่ายเพลง และในปัจจุบันนี้ก็เป็นค่ายหนังไปแล้วครับผม <laughs> และซีรีส์เรื่องนั้นจะเป็นอะไรไปไม่ได้นอกจากซีรีส์ที่มีชื่อว่า อาร์เคน ซึ่งค่ายเพลง Riot เพิ่งปล่อยตัวออกมาซีซั่นแรก และจบไปแล้วสำหรับซีซั่นนี้ก็มีทั้งหมด 9 ตอนด้วยกัน ผมเพิ่งไปดูมาแล้วรู้สึกว่าเป็นซีรีส์ที่แบบว่าสร้างมาจากเกม ที่ ดีเรื่องหนึ่ง หลังจากที่เจ็บช้ำน้ำใจกับ หนัง หรือซีรีส์ที่สร้างมาจากเกมหลายเรื่องครับผม และก็มีบางเรื่องที่เหมือนกับว่าเอาชื่อเกมไปแปะไว้เฉยๆว่าเฮ้ยหนังเรื่องนี้ทำมาจากเกมนี้นะ แค่นั้น ก็แค่นั้น <laughs> ซีรีส์เรื่อง อาร์เคน เนี่ยต่างออกไปครับผม อาร์เคน เนี่ยเป็นซีรีส์แอนิเมชันที่ค่อนข้างจะตรงกับเกมเลยทีเดียว และในขณะที่ซีรีส์เรื่องนี้มีความเป็น League of Legends ซีรีส์เรื่องนี้ก็ยังเป็นมิตรกับคนดูหน้าใหม่ด้วย เพราะว่าซีรีส์เรื่องนี้ไม่ได้โยนความเป็น League of Legends เข้ามาตุ้ม ไม่โยนความเป็น Vi เข้ามาตุ้ม ไม่โยนความเป็น Jinx เข้ามาตุ้ม แต่เลือกที่จะเล่าตั้งแต่ที่ Vi ยังไม่เป็น Vi Jinx ยังไม่เป็น Jinx เนื้อเรื่องจะค่อยๆเล่าความสัมพันธ์ของแต่ละตัวละคร และปมปัญหาต่างๆ ตั้งแต่ปมปัญหาความสัมพันธ์ของตัวละครแต่ละตัวละครลามไปจนถึงความสัมพันธ์ระหว่างเมือง ซึ่งเป็นเมืองซอนและบิวทาวเวอร์ จากนั้นปมปัญหาของตัวละคร ปมปัญหาระหว่างเมือง ก็จะค่อยๆขมวดปมเข้าหากัน และก็ระเบิดตุ้มกลายเป็นโกโก้ครัน ระเบิดจริงๆนะ ระเบิดตุ้มตอนท้ายเรื่องนี่คือระเบิดตุ้มจริงๆ ระเบิดแบบค้างคาด้วยไอ้ตุ้มท้ายเรื่องเนี่ยเป็นอะไรที่แบบว่า ว้าจบได้แบบ เมื่อไหร่ซีซั่น2จะมานะ และเรื่องนี้ก็เล่าความสัมพันธ์ของตัวละครแบบทับซ้อนไทม์ไลน์ออกมาได้ดีมาก ขณะที่เล่าถึงความสัมพันธ์ของตัวละครของจิงและวายก็ยังมีการเล่าถึงความสัมพันธ์ของตัวละครตัวอื่นด้วย บอกได้เลยว่าเข้มข้นกันเลยทีเดียว <laughs> ถ้าคุณเป็นแฟน League of Legends น่ะคุณจะว้าวกับเรื่องนี้มากเพราะในเนื้อเรื่องอ่ะจะค่อยๆหยอดความเป็น League of Legends เข้ามาแบบนิดๆหน่อยๆประมาณว่าเฮ้ยนี่มันถุงมือของวายนี่นาเฮ้ยนั่นมันแขนกลข้างที่3ของวิกเตอร์หรือเปล่านะแล้วไอตัวละครตัวเนี้ยจะกลายเป็นวอลวิกในอนาคตหรือเปล่าอะไรทำนองนั้นน่ะแบบว่าคุณจะว้าวมาก และ ภาพของแอนิเมชันเรื่องนี้ก็แบบว่า โดนใจผมมากทำออกมาเป็นแอนิเมชันที่เป็นภาพสวยมากมันไม่ได้ออกเป็นแนวการ์ตูนจนเกินไปแบบการ์ตูนการ์ตูนมันเป็นแอนิเมชันที่เหมือนงานศิลปะมากกว่าแต่แล้วการเคลื่อนไหวของตัวละครน่ะ มันพูดไปนั้นมันจะเกินไปหรือเปล่าวะคุณต้องลองเข้าไปดูเองคุณจะสัมผัสได้ถึงสิ่งที่ผมสัมผัสหรือเปล่า <laughs> เฮ้ย แล้ววกกลับมาพูดถึงปมปัญหาของตัวละครกันอีกสักหน่อยผมชอบปมปัญหาของตัวละครระหว่างจิงกับวายมากเลยนะเป็นปมปัญหาความสัมพันธ์ของตัวละครที่แบบดูแล้วโคตรอินอ่ะ คือจิงและวายอ่ะในตอนแรกในช่วงแรกของซีซั่นเลยอ่ะผมสัมผัสได้เลยว่าจิงและวายเนี่ยเป็นพี่น้องที่สนิทกันมากๆและไล่ๆไปจนกระทั่งช่วงท้ายๆของซีซั่นน่ะผมสัมผัสได้เลยว่าความสัมพันธ์ของจิงและวายเนี่ยมันเหมือนกับคนแปลกหน้าที่ใกล้ชิดที่สุดอ่ะ คือเป็นพี่น้องกันก็จริงแต่ว่าความสัมพันธ์ของทั้งคู่อ่ะมันห่างกันออกไปไกลแล้วอ่ะเรียกได้ว่าเรากลับมาเป็นเหมือนเดิมไม่ได้แล้วอ่ะ คือเรากลับมาเป็นเหมือนเดิมไม่ได้อ่ะบอกได้เลยว่าแฟนเกม League of Legends คุณไม่ควรพลาดแอนิเมชันซีรีส์เรื่องนี้ด้วยประการทั้งปวง <laughs> และคนที่ไม่ใช่แฟนเกมก็ดูได้นะในเรื่องนี้เข้มข้นและเจ้มจนเลยทีเดียว ตอนนี้ใน Netflix ก็มีให้ดูครบแล้ว 9 ตอน ตั้งแต่ต้นจนจบซีซั่นเรียกได้ว่าดูกันไปจนตาแฉะกันเลยทีเดียว เอาเป็นว่าไปดูมาให้จบก่อนแล้วค่อยมาคุยกัน ส่วนตัวผมนั้นผมชอบซีรีส์เรื่องนี้นะ ผมจะรอติดตามซีซั่น2ทาง Netflix อย่างแน่นอน แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่ามันจะมีซีซั่น2มาให้เราดูอีกเมื่อไหร่ เพราะว่าซีซั่น1เพิ่งจบไปแล้วก็ค้างมากจบแบบ ค้างคาสุดๆเลยทีเดียว สำหรับวิดีโอนี้ผมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้จะดีกว่า และถ้าใครอยากจะรู้ว่าวิดีโอต่อไปนั้นเป็นอะไรก็ขอฝากกดติดตามกันไว้ด้วย หรือจะกดไลค์ด้วยความสมเพชผมก็ได้นะไม่ว่ากันสำหรับวิดีโอนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้จะดีกว่าบ๊ายบายไปก่อนแล้วกันงั้น